ต่อไปอีก
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าสอนว่าในอัตภาพมนุษย์นั่นเองมีสวรรค์และนรก เทพมารพรหม และว่าการเกิดใหม่คือการอุบัติทุกขณะจิตตลอดชีวิตในชาตินี้นี่จะว่าอย่างไรครับ
อันนี้มันก็ซ้ำกับที่แล้วมาเราว่าเทวดามารพรหมนรกสวรรค์อะไรนี่มันก็ อยู่ในจิตใจในความรู้สึก ของจิตใจที่ผิดหรือถูก นี่ก็พูดกันมาแล้วนะ ชั้นมารนั่นก็คือว่าไอ้เทพชั้นเทพสูงสุด ที่เป็นที่ยึดติดยิ่งกว่าสิ่งใดสวรรค์ชั้นนั้นเขาเรียกว่าชั้นมาร ชั้นพรหมหรือพรหมโลกก็อยู่ในจิตใจของบุคคลผู้อยู่ในสมาธิและสมาบัติ นี่อย่างนี้ยอมรับว่าสอนอย่างนี้แล้วว่าอย่างนี้แหละคือจริงถูกมีประโยชน์ และข้อที่ว่าการเกิดใหม่ ได้แก่การจุดการอุบัติ ทุกขณะจิตจนตลอดชีวิตในชาตินี้ หมายความในชาตินี้และชาติอื่นทุกๆชาตินะ ถ้ามีการอุบัติแห่งจิตว่าตัวกูกว่าของกูและนั่นนะคือการเกิด และเกิดใหม่ วันหนึ่งมีหลายครั้งเดือนหนึ่งก็ยิ่งมีหลายสิบครั้งหลายร้อยครั้งกว่าจะตลอดชีวิตก็มีเป็นหมื่นครั้งแสนครั้ง นี่คือการอุบัติบังเกิดโดยขณะจิต ที่เป็นการเกิดที่แท้จริง ยิ่งกว่าการเกิดจากท้องมารดาซึ่งมีเพียงครั้งเดียวแล้วก็เลิกกันไม่มีปัญหา ไม่ใช่ตัวปัญหาที่ยุ่งยากลำบาก แต่การที่เกิดไม่รู้จบ <laughs> วันหนึ่งเกิดหลายครั้ง เดือนหนึ่งเกิดเป็นร้อยพันครั้งครั้งตลอดชีวิตเป็นหมื่นครั้งแสนครั้ง นั่นแหละมีปัญหา มันเกิดไม่รู้สิ้นสุดเกิดทุกทีเป็นทุกทุกทีนี่มีปัญหา เราต้องหยิบเอาการเกิดชนิดนี้ขึ้นมาวินิจฉัย จึงจะดับทุกข์ได้ นั่นขอยืนยันต่อไปว่าการเกิด โดยกิเลสตัณหาอุปาทาน ในขณะจิต ที่มีตัณหาอุปาทานนั่นแหละคือความเกิดที่ต้องสนใจ มันเป็นตัวทุกข์มันเป็นตัวปัญหา